Bass in your face.
ขณะนี้เหล่าผู้นำเชียร์และขบวนกองเชียร์ที่มาเยือนเป็นที่เรียบร้อย ปีนี้ขบวนของเรามาในธีมทะเลใต้ยามอาทิตย์อัสดง
ขอเชิญชมการแสดงของขบวนกองเชียร์ได้เลยครับ
ขอเชิญชมการแสดงของขบวนกองเชียร์ได้เลยครับ